สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะฮะ ตอนนี้ก็พาเจ้าอินดี้มาเปลี่ยนเปลี่ยนแหนบครับ ร้านเดิมที่เคยเปลี่ยนตอนที่ให้เล็กจวดเอาไปขับที่บ้านนาลาครับ มาเจอ เอ่อ รถมอไซค์ เขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ย
เขาเรียกไอ้ ลิมอนครับ
ดีมอน อ๋อ นี่เจอ ถ้าเป็นถ้าเป็นสายแว้นก็ชอบเนาะ
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนน้องเขาบอกว่า เอาไว้วิ่งทำบุญ
ใช่ครับ
อ่า สายบุญฮะ สายบุญ นักบิดสายบุญ meeting meeting
แต่ก่อนสวยสวยกว่านี้ครับไม่
เมื่อก่อนสวยกว่านี้อีก
ครับมีรูปอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
ทีนี้ไปล้มมา ไปชนมา
ไปชนมาครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องเอาสภาพเดิมต่อต่อพรบ
อ๋อ ก็เลยก็เลยต้องให้มันอยู่ในสภาพที่มันไปต่อทะเบียนได้
ใช่ครับ
อืม เนี่ยถังน้ำมันเปลี่ยนจากรุ่นของมันไปเป็นถังของ ซี บี อาร์ นะครับ ดูถังใหญ่เบ้อเร่อแต่มันก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะ
ห้าร้อยเต็มถัง
ห้าร้อยเต็มถังปัดตัว <laughs> ผมก็ไม่สันทัดเท่าไหร่แล้วครับ แต่ชอบนะ ผมชอบมอไซค์เล็กๆอย่างเงี้ย
เพราะว่า
ขับสบาย
ก็ ที่แรกก็ไม่ใช่ อันนี้ต้องเอาเครื่องเดิมมาใส่
ล่ะ
วันนั้นเปลี่ยนเป็นเครื่อง ซี บี เรียบร้อยแล้ว
โอ้วางเครื่อง ซี บี อาร์ ด้วยโอ้โหกะว่า
ครับ อันนี้ อันนี้ไปยืมโครงเพื่อนมา
ล่ะ กะวิ่งทางไกลอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็ไปยืมโครงเพื่อนมา
มีรูปอยู่เนี่ย
อืม
สวยอยู่ ทั้งหมดก็ เกือบครึ่งล้านนะ
ล่ะ
โครงไทเทเนียมทั้งคันเลย
โอ้ ทำโครงไทเทเนียมทั้งคัน แต่ว่า ไปพลาดชนกันมาใช่ไหม
ทะลุกระจกรถเก๋งเลย
ลูกกระจกรถเก๋ง
ครับ กลายเป็นเพื่อนเลยตั้งฉายาคนไทยบินได้
คนไทยบินได้
ผมเนี่ยบินได้
<laughs> ไปล้มที่ไหน
อ่าอยู่ข้าง สนประเวศ
อ๋อ อยู่ประเวศนู่น ประเวศลาดกระบังนู่น
ใช่ครับ
อ๋อ
กลับมาจากสุราษฎร์
อ๋อ กลับ กลับมาจากสุราษฎร์
ใช่
แต่มาล้มอยู่กรุงเทพ
ใช่ รถเก๋ง มันปาดหน้า มันมาร้อยกว่าคันใครจะเบรกกับผมหัวหน้ากลุ่มเลยนำกลุ่มมาเลย
อ๋อ ล่ะ
ขับเร็วกว่าอื่นด้วย
สายแว้นด้วยนะ
ไปก็
อืม นี่ฮะ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ น้องเขาเล่าให้ฟังครับ
ไป มีไปกำแพงเพชร ไป
ไปทั่วเลย
ใช่ ไปรวมกลุ่มก็ วันนั้นไปก็สองพันห้าร้อยกว่าคัน
โอ้ ยัง ยังเหมือนที่ไอ้ที่ว่าโดนสลิงอะนะ
ใช่
ไปกันเยอะๆอย่างนั้นใช่ไหม
มามาทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่พวกผมไปเจ็ดกลุ่ม
อืมก็
ปาไปก็ห้าร้อยกว่าคัน
ก็คือเป็นชมรมว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เป็นชมรม
ใครอยากจะไปก็ไปใครลางานไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
เออ แต่ว่าก็โทรนัดกันเอา
ม
ติดี ติดตามทางเพจใช่ไหม
เฟซกลุ่มครับ
ในเฟซกลุ่มอืมครับ นี่ฮะ
ตอนนี้ทีมงานแยกย้ายกันอยู่ครับ
ล่ะโอ้นี่นี่
เห็นว่าเห็นเห็นบอกว่าจะกลับมารวมตัวกันคืนอยู่
นี่ก็กระทะล้อมันใช่ไหม
ใช่ครับจะใส่ล้อเดิมนี่เลยไปต่อพรบก่อน
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนจะเป็นกระทะใหญ่อย่างนี้เลย
ใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่กว่านี้อีก <laughs> นึกว่าที่แรกนึกว่าล้อแม็กรถยนต์ที่ไหนได้ล้อมอไซค์ครับนี่
เอ่อประประมาณนี้พี่
อู้
ล้อใหญ่
เครื่องมันแรงด้วยเนาะมันก็เลย
ใช่
เบารถ
ก็ตัวที่ชนก็สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าเลย
ตำรวจถามว่าบินเท่าไหร่แปดสิบ
<laughs> อืม
ชนท่าไหนเอาบินเข้าไปเลย
ประสบการณ์ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต แต่ส่วนมากมอไซค์แล้วนี่ใครขับมอไซค์ไม่ล้มนี่ไม่ใช่ละ
ผม รอดตายสามสี่รอบ
รอดตายสามสี่รอบ หนักสุดนี่ถึงขนาดไหน
โอ้ มีหัวใจหยุดเต้น
หัวแตกหัวแตนเลย
เนี่ยไปหมดเลย
โอ้หน้าแหกเลย
หน้าแหก ไปเลยนี่เลยจมูก
อืมโอ้เนี่ยที่เป็นแผลเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืมก็คือหน้าไปหมดเลย
ใช่ครับ ต้องมีประสบการณ์
อ๋อแต่อย่างว่าแหละเนาะไอ คือถ้าเราไปงั้นถ้าแบบ มันตัวคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ แล้วนี้ ทีแรก เพื่อนไม่บอกเฮ้ยทำไมรถคันแดงมันคุ้นๆว่าเหมือนเหมือนรถเพื่อนเลย
เออ
ทีนี้เหมือนผู้ผู้ภัยผู้พยาบาลเขาโทรไปไปโดนเบอร์เบอร์เพื่อนผมว่าเพื่อนผมอ่ะได้รับอุบัติเหตุ
เออ
อยู่ข้างมอเตอร์เวย์ เพื่อนว่าว่าคันนั้นแน่เลยยี่ตำต่างเลยมันบอกมันมันมันมาเล่าให้ผมฟังผมว่า
เหรอ อ๋อ
โอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นสีแดง อืม
แปลงแปลงใส่ชุดเอ็มเรียบร้อย
อ๋อ นี่ครับประสบการณ์ชีวิต รอดตายมาสามครั้ง
รอบแรกตอนอนุบาล
แต่ก็ อืมแต่
รอบสองตอน ไป ไปทำบุญเหมือนกัน
อืมแต่ก็ไม่ไม่เคยเข็ดใช่ไหมเพราะว่าใจรัก
แต่อันนั้น
<laughs> ตอนนี้ก็ดูสภาพนี้ครับบาดแผลแผลเป็นนะทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นอยู่ ตามหน้าตาน้องเขาครับเนื่องจากว่า ประสบเหตุอย่างรุนแรง
สลบไปอาทิตย์หนึ่ง
ถึงขับ สลบไปอาทิตย์หนึ่งเลย อืมแล้วอยู่โรงพยาบาลนานไหม
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวอ๋อก็คือฟื้นขึ้นมาก็ออกจากโรงพยาบาล
ใช่เช้าวันต่อมาก็ออก
อ๋อเช้าวันต่อมาก็ออกเลยคือทางโรงพยาบาลก็รอแค่คนฟื้นแค่นั้นเอง
ใช่
อ๋อ นี่ครับ นู่นนะช่างมาแล้ว
ใครๆก็บอก
เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนแหนบ แหนบตัวเจ้าเปลี่ยนนั่นนะหักเหรอ หักมือเศร้านี่
ทางเนี้ย
เออ
ป๊าบ
บักเล็กมันแกล้งบักเล็กมันแกล้ง <laughs> แต่ว่าต้องเจ้าต้องถอดแต่ว่าล่องล่องว่ามันสิใส่ได้บ่เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาแหนบมาให้เบิ่งไปซื้ออยู่ร้านประเสริฐมานะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ร้าน อ่าผมก็ลืมชื่อช่างแล้ว <laughs> ตอนนั้นก็มาเปลี่ยนกับแกนี่แหละครับไป ตอนนั้นรู้สึกจะเปลี่ยนสะดือด้วยสะดือไม่ถึงครับตอนนั้น กลับมาใช้บริการกันเหมือนเดิมครับ ใกล้ๆรถเราก็จอด ตักดินอยู่ นี่ครับ ตักดินอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันมีป่ายางเลยมองไม่เห็น ระวังรถครับสร้างมันคอยเสียบ่เป็นหยังดอก หักไปเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเนินสายสองขึ้นไปหาสายหนึ่งครับพี่น้อง รอบบ่ายนี้น่าจะจบแล้วล่ะครับผม น่าจะ ได้แค่ช่วงเช้ากับเที่ยง สองเที่ยวมั้ง นี่ก็ มาเปลี่ยนแหนบก่อนครับ เดี๋ยวมันจะลาม เดี๋ยวมันจะลามเดี๋ยวมันจะหักไปมากกว่านี้นะ นี่ครับ ช่างทำ เปลี่ยนแหนบเสร็จค่อยไปวิ่งต่อ ถ้าทันนะถ้าไม่ทันก็ จบวัน นะครับ ส่วนน้องนนท์นี่ก็ไป เปลี่ยนเหมือนกันครับไปเปลี่ยนสะดือแหนบ ที่ร้านช่างบ๊อบจนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมาเลย มาข่าวเรา ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนต่อนะ <laughs> อู้ พระสิบล้อ สายแว่นฮะสายแว่น ต่อไฟ ขับเอง ซ่อมเองนักเลงพอ วันนั้นก็ยางในเส้น เส้นในครับรั่ว วันนี้ก็แหนบหัก <laughs> เป็นช่วงซ่อมบำรุงช่วงนี้ ทำให้สมบูรณ์ไปเลย รถหนัก มันก็ ไม่รู้ว่าอะไรจะเสีย ใช้งานไป ซ่อมไปนะครับ อันไหนพังเราก็ซ่อมแค่นั้นเองนะ พี่น้อง อยู่ที่ร้านกรมมลการยางครับ ทำทุกอย่าง เปลี่ยนยางก็เปลี่ยนนะ ซ่อมช่วงล่างก็ซ่อมนะที่นี่ <laughs> อยู่ตรงปากทางสายสองครับ สายโทสองเหนือ เขาเรียกบ้านสายโทสองเหนือครับ ปากทางสายโทสองเหนือ เลยอู่ช่างเตี้ยมา ถ้ามาจากบ้านกรวด อู่ช่างเตี้ยจะอยู่ฝั่ง ถ้ามาจากบ้านกรวด ช่างเตี้ยจะอยู่ฝั่งขวามือ ส่วน ร้านจะอยู่เลยสายโทสองมา อยู่ปากทางเข้าเลยครับ อันนี้ก็ หาจุดขึ้นแม่แรงครับ จะได้ถอดง่ายๆ เพราะว่าต้องยิง น็อตสแลก ออกครับ ยิงน็อตสแลกออก นี่ฮะ คราวที่แล้วก็ช่างเขาเป็นคนเปลี่ยนให้ผม ตัวนี้มันเป็นของฮีโน่นะฮะ ทีแรกอะผมไปหาซื้ออะไรแล้วมันไม่มี นะ หาซื้ออะไรแล้วมันไม่มีไม่ได้ อ่า ทางร้านเขาบอกว่าฮีโน่ก็น่าจะใส่กันได้ ผมก็เลยเอามา แล้วเอามาแล้วทีเนี้ยมันสูงครับ มันโก่งสูงมาก ช่างแกใช้ ตัวอัดไฮดรอลิก ถอดให้ผมอะแบบดัดให้มันงอลงก่อน จากมันเมื่อก่อนมันแอ่นเป็นเรือเลยเนาะ นะฮะ ใช้แรงอัดไฮดรอลิกกดเพื่อให้มันแอ่นลงได้อีก
เพราะว่าถ้าถ้าเราปล่อยให้มันโค้งเกินกว่ามันจะล้ามันนานครับ
อืม
เราต้องใช้ดัดให้ช่วยให้มันได้ขนาดตัวเดิมของมัน
นี่ครับ เมื่อก่อนนี่ แล้วก็ให้เล็กจวดเอาไปขับที่บ้านนาลา ถ้าใครจำได้ก็ที่ผมใช้ยางในมัด ใช้ยางในมัด เอ่อ มัดแหนบไว้วิ่งตอนนั้นนี่แหละ มาเปลี่ยนที่นี่แหละครับ ไม่ได้ไปหาช่างบ๊อบครับ เพราะว่าถ้าวิ่งไปหาช่างบ๊อบไกลครับผม โคกยางนู่นครับ วิ่งต้องวิ่งไปที่โคกยาง ก็เลยนี่เราขุดดินอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเอง ผมก็เลยมานี่เลย แต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ อ่า มันมีฝุ่น ฝุ่นเข้าไปในรถครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าฝุ่นนี่มันมาจากตรงไหน เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องๆไปหาดู ทำไมมันเข้าไปเยอะมากเลย ผมเลยแปลกใจครับ มันลอดไปตรงไหน อ๋อ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนข้างบน นี่ฮะมันทะลุมาตรงนี้ ทำไมมันเยอะแท้ผมก็ยังงงอยู่ เต็มเสื้อผ้าผมเลยนะ มันขึ้นมาจากตรงไหนยังงงๆอยู่เพราะว่าผมทำความสะอาดทุกวันดิ ผมใช้ผ้าเช็ดทุกวันนี่ครับ ผ้าชุบน้ำเช็ดนะ ผมก็ยังงงมันมาได้ไงเดี๋ยวผมจะเช็ดก่อนครับเช็ดไว้ก่อน แล้วก็พอวิ่งนะถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้ฝุ่นยังเยอะอยู่อีกนี่ก็แสดงว่ามันต้องมีที่ ที่มันรอดขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมก็ต้อง ยกหัวดูนะครับ นี่แหละ ตอนนี้ในรถก็โอ้ของเยอะมากเลยรถเต็มเลย เนื่องจากว่าต้องตุนน้ำไว้ครับ นี่ก็โดน อ่าแหนบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทตัวหนึ่ง โอ้ นี่ฮะมาแล้ว นี่แก๊งเดียวกันไหมนี่
นะ
แก๊งเดียวกันไหม
ตัวนั้นยังไม่เป็นแก๊งเลย
ยังไม่เป็นแก๊งบ่
ตัวนั้นยังไม่เสร็จ
บ่ นี่ฮะโอ้ สวยนะครับนี่ แต่งหมดไปเท่าไหร่นี่
มันมันก็ยังไม่ค่อยได้หมดเท่าไหร่หรอกครับ
เหรอโอ้สวยสวยครับสวย
มันจะมีแต่พวกเดิมๆหน่อยนะครับ
ใช่ไหม
ก็มีพวกคิว
อันนี้นี่แหละรุ่นมัน
ครับ จี พี เอ ครับ
จี พี เอ็กซ์ ครับผม
รถไทยครับ
อ๋อรถไทย ร้อยห้าสิบด้วยนะ
ใช่ครับ
อู้ ตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าเครื่องร้อยห้าสิบ แจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยมาก ทรงคล้ายๆถ้าเป็นถ้าใหญ่หน่อยน่าจะเป็นเหมือน ซี บี อาร์ เนาะ
ครับ
ทรงเหมือน ซี บี อาร์ เลย นะครับแต่ว่าคือเป็นบิ๊กไบค์แนวสปอร์ตฮะ
ครับ มันจะมันจัดอยู่ในมินิไบค์ครับ
มินิไบค์ใช่ไหมเขาเรียกมินิไบค์เนาะ เฉพาะชุดแต่งนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วด้วยพี่น้อง นี่ก็หลายตังค์แล้วครับ
แต่งไปเรื่อยๆครับ
อ่าอยู่ที่ความชอบของเราเนาะ
ครับ
ความชอบของเรา น้องก็ชอบนะชอบ อันนี้ต้องมีกลุ่มมีขับครับถึงจะ หาอะไรได้ง่ายนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามต่อคลิปหน้าครับผม
นี่ครับ
บ๊ายบายครับครับผม
ต้องเป็นแสดงด้วยนะครับ